A origem da caipirinha remonta a mil novecentos e dezoito em São Paulo, onde era oferecida como bebida medicinal contra uma epidemia de gripe espanhola. A base principal da caipirinha é a cachaça. Caipirinha de abacaxi, maracujá.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับผมโค้ชอิฐหรืออาจารย์อิฐศิษย์ต่ายนะครับ ก็สำหรับคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ก็ลองไปฝึกซ้อมกันดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างฮะดีขึ้นกันไหมครับ ก็อย่างน้อยไม่มากก็น้อยนะฮะผมเชื่อว่ามีประโยชน์แน่นอน ส่วนสำหรับคลิปในวันนี้ที่ ผมนำความรู้มาให้นะครับ ก็คือจะเป็นปัญหาที่หลายๆคนก็คือถ้าเล่นสนุกเกอร์กันมานานแล้วก็ต้องเจอนะฮะ ก็คือการแทงที่ว่าตอนนี้ในลักษณะของลูกขาวที่ยืนตรงที่ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ คือเราจะต้องแทงเหลืองเพื่อไประเบิดกลุ่มก็พูดกันง่ายๆก็คือเพื่อจะเข้าเบรกต่อนะฮะหรือว่าทำช็อตเพิ่มนะครับ แต่ทีเนี้ยหลายๆท่านก็จะใช้คำว่า เดา ให้มันเข้าไปเถอะแล้วก็เดี๋ยววิ่งไปโดนก็โดนไม่โดนก็ ช่างมันก่อนนะฮะจริงๆแล้วคือเปอร์เซ็นต์โดนสูงนะฮะให้ไปสังเกตจากพวกมือระดับโลกหรือว่านักกีฬาที่เก่งๆนะฮะว่าทำไมเอ๊ะเขาแทงไประเบิดกลุ่มเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยแทงไประเบิดเนี่ยโดนแน่นอนนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคนะฮะว่าใช้จุดขาวอะไรถึงจะสามารถไปแคนนอนกลุ่มได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า ผม จะแทงแล้วออกมาเป็นยังไง ครับสำหรับตรงนี้นะฮะ ลักษณะของขาวที่จะแทงเหลืองไปแคนนอนกลุ่มนะครับจะอยู่โดยเหลี่ยมประมาณหนึ่งส่วนสอง นะครับซึ่งถ้ามองแบบไม่มีหลักการเลยใช่เราจะเข้าชิ่งนี้แล้ววิ่งออกไปทางนี้นะฮะถ้ามีหูถ้ามีลายเส้นบอกเนาะก็จะเห็นชัด แต่อันเนี้ย เป็นเหลี่ยมหนึ่งส่วนสองนะครับเราแทงเข้าชิ่งแล้วไปหากลุ่มธรรมดา ขาวจะไม่ค่อยมีพลังในการวิ่งเข้าไปหากลุ่มเราจะต้องมีการไซส์ช่วย นะครับเพื่อจะให้ขาวหลังจากโดนชิ่งแล้วมีพลังในการวิ่งออกไปชนกลุ่มนะครับโดยเหลี่ยมหนึ่งส่วนสองที่จะแทงเหลืองตรงนี้ ให้แทงไปที่เจ็ดนาฬิกาอ่ะ จินตนาการตามนะครับเวลาเราก้มไปขาวเป็นวัตถุทรงกลม ให้มองเป็นรูปแบบนาฬิกานั่นคือให้เล็งหัวคิวไปที่เจ็ดนาฬิกา เดี๋ยวมาชมนะครับว่าจะเป็นไง ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่ก็ จะค่อนข้างได้กินนะฮะแต่อาจจะอยู่ในฉากต่างๆเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่า ถ้าแทงอีกฝั่งหนึ่งก็คือแทงเขียวแล้วจะใช้จุดขาวอะไร ครับทีนี้เราจะมาดูฝั่งเขียวนะครับ ส่วนฝั่งเขียวเนี่ยมันก็จะตรงกันข้ามนะฮะอย่างฝั่งลูกเหลืองเนี่ยเราใช้ไปที่เจ็ดนาฬิกา ฝั่งเขียวเราก็จะแทงไปที่ห้านาฬิกา นะครับ ก็ถามว่าทำไมต้องแทงให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับเพราะ เชื่อไหมฮะบางท่านเนี่ยก็มีการแทง side ที่ถนัดฝั่งนี้อีกฝั่งไม่ถนัดแต่ยังไงก็ตามครับคุณก็ต้องลองไปทำมันดูนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าฝั่งนี้ใช้ห้านาฬิกาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ โดยที่การที่แคนนอนเข้าไปค่อนข้างโดนเต็มกลุ่มนะครับ ก็อาจจะมีทั้งหลุมกลางหลุมมุมรองรับนะฮะในบางครั้งก็ ก็ต้องอาศัยโชคสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ทีเนี้ยลองไปทำกันดูนะครับว่า ออกมาแล้วจะเป็นไงเพราะแต่ละท่านที่แทงออกไปนะครับต้องบอกงี้ก่อนว่าทุกคนมีอัตราส่งคิวก็คือความเร็วคิวไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็เป็นคนที่แทง side ดีอยู่แล้วบางคน side ไม่ค่อยดีก็อาจจะมีบางครั้งที่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามครับลองไปซ้อมกันดูครับเชื่อว่ายังไงก็ จะทำให้พัฒนาขึ้นกันทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Tá legal. Tá legal.